เปื้อนหมดเลยไอ้เฮีย หืมไม่ต้องล้างมือเลยขนมอร่อยตายไป ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ไปแจกฟุตบอลกันเลย สนุกว่ะ ว้าว ถึงโรงเรียนหรือยัง
ถึงแล้วตุ้ยอยู่ได้อยู่ได้คุณรถบัส เอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม
อะไรด้วยเนี่ยก็แรงดีนะเนี่ย เฮียเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิตุ้ยรอแป๊บเดี๋ยวก็ถึงฐานทัพเราหรอกน่า
ไปโรงเรียน
ใช่แล้วค่อยไปฐานทัพปะถึงรถถึงโรงเรียนละลงจอดกัน เฮ้ยคุณรถบัสครับหยุดกันครับหยุดกันครับ ลงกันเถอะ รถบัสจะไปสถานีต่อไปตุ้ย
ไปกันไปคือไปหาโรงเรียนต้องเรียนไปโรงเรียนแล้ว เฮียให้ไปก่อนเลย
สามสองหนึ่งอุ้ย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  อุ้ยเจ็บนะเนี่ย รองเท้าก็เปียกรองเท้าก็เปียก
โอ้ ย ร้อนจริงๆนะเนี่ยมือเปื้อนหมดเลยเฮียจะเล่นอะไรอีกอ่ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรเล่นก็ขึ้นไปฐานทัพเราเลยตุ้ยไปที่รถบัส
เดี๋ยวก่อนขอเล่นสไลเดอร์อันสุดท้ายก่อน
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย เปื้อนหมดเลยไอ้เฮีย
ไม่เป็นไรจุ้ยสะบัดออกซะ
เดี๋ยวเราไป
ไปไปที่ฐานทัพเราเพื่อ
ไบเบิ้ลเบลล่าเล่นอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยซื้อขนมมาให้เยอะแยะเลย เอ๊ะเอ้า เล่นสไลเดอร์กันตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวไปหาก่อน พี่เบิ้ลพี่เบล มีซื้อขนมมาฝากลูก
เฮ้ยมามีซื้อขนมมาเต็มเลย ไปดีกว่า
นั่งรอรถบัสก่อน ว้าวขนมเยอะแยะจังขอจับกินก่อนนะ
เฮ้ยอย่าสิตุ้ยเมื่อกี้เราไปเล่นสไลเดอร์มือเปื้อนไปหมดเลยต้องไปล้างมือก่อน
ไม่เป็นไรหรอกเฮีย น้องน้องสะบัดหมดแล้วเชื้อโรคมันไม่อยู่หรอก น้องจะกินละ
พี่ไม่เอาด้วยหรอกมีแต่เชื้อโรคพี่ไปล้างมือดีกว่า
ไปเล่นต่อกันดีกว่า หืมไม่ต้องล้างมือเลยขนมอร่อยตายไป เฮียนะต้องเสียเวลาไปล้างมืออีกสู้เราไม่ได้หรอก เรากินเลยเชื้อโรคไม่มีหรอก
ตุ้ยขอกินหน่อยพี่ล้างมือเรียบร้อยแล้ว
เฮียเฮีย
ไม่เอาพี่จะเอาชิ้นใหม่
พี่จะไปล้างมือทำไมเสียเวลา
เมื่อเอาพี่กลัวเชื้อโรคเดี๋ยวท้องเสีย ระวังนะตุ้ย เดี๋ยวถ้าเชื้อโรคเข้าท้องนะพี่ไม่ช่วยนะเพราะพี่เตือนแล้ว
เชื้อโรคเชื้อโรคอะไรไร้สาระขนาด กินต่อดีกว่าเดี๋ยวกินอีกชิ้นหนึ่งไปเรื่อยรถบัสดีกว่า เฮียเฮียหยุดก่อนน้องรู้สึกปวดท้องอ่ะอ้อยอ้อย
ได้เลยครับ
โอ้ยโอ้ยเหมือนต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะเฮีย เฮียฝากขนมหน่อยไว้ห้องน้ำก่อน
เป็นอะไรอ่ะ ว่าแล้วบอกแล้วไม่ฟังอ่ะ เป็นเพราะกินขนมแล้วไม่ล้างมือแน่ๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวงานเข้าเดี๋ยวมามีก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลอีก เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนปวดขี้เหมือนท้องจะแตกเลยอะไปห้องน้ำดีกว่า โอ้ยปวดอะไรเยอะเนี่ย เข้าเป็นรอบที่สิบสิบเอ็ดแล้วว่ะ เฮียน้องปวดท้องจังเลยอ่ะ
พี่รู้ละว่าทำไมตุ้ยถึงปวดท้อง เพราะว่าตุ้ยก่อนกินขนมไม่ล้างมือก่อนไง เห็นไหมตุ้ยเชื้อโรคเข้าปากหมดแล้วเนี่ย เลยทำให้ท้องเสียน่ะ ไปไปไปต้องรีบไปบอกมามีส่งโรงพยาบาลแล้ว แล้วเนี่ยเข้าห้องน้ำไปกี่รอบแล้ว
เป็นสิบสิบรอบแล้วเฮียไม่ไหวแล้ว พาไปหามามีหน่อยต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละ
มามีครับมามีครับ น้องท้องเสียครับ
ฮะ อะไรนะพี่เบิ้ล น้องไม่สบาย
ต้องให้มามีไปส่งโรงพยาบาลแล้วครับ ด่วนเลย
อ้าว แล้วน้องเป็นอะไรแล้วนั่นน่ะ โอ้ย ไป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  ไปโรงพยาบาลอีกแล้ว มีเรื่องตลอดเลยเบลล่าเนี่ย เฮ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อนๆอย่าเลียนแบบเบลล่านะครับ เวลาจะกินขนมต้องล้างมือนะก่อนนะครับ
เรื่องจริงเบลล่าฟังพี่ของตัวเองอยู่แล้วเวลาจะกินอะไรอ่ะควรล้างมือก่อนเอาอะไรเข้าปากนะคะเพราะเชื้อโรคอ่ะมีอยู่ทุกที่เลยค่ะฉะนั้นเพื่อนๆต้องควรปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ และเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งด้วยนะคะ
อย่าลืมกดเยอะๆเลยครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บายครับ ป้าตัวถึงสถานีละป่ะ